ไม่เคยมีใครเจอเหตุการณ์ที่ไม่มี ruzzy ครับ ไม่มีใครทั้งนั้นครับในโลกใบนี้
มีจริง ไม่มีใครเล่นแทนพี่ได้นะครับ Data ยังทำแทนพี่ไม่ได้เลย พี่ต้องหายนะครับพี่รัฐ
ตอนที่ตรงไม่อยู่อะเราร่าเริงกว่านี้นะ แต่พอแต่ตอนรัฐไม่อยู่เราแบบเราดูเศร้าๆดูหม่นๆนะแต่ตอนตรงไม่อยู่
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มีเรื่องแล้ว อะไรใหม่ๆอีกแล้วครับคุณดิมครับ
อะไรใหม่อะไร เล่นไม่มีกูยังมีมาแล้ว วันนี้เล่นไม่มีรัฐบ้างดิ ไม่มีรัฐครับ ครั้งแรกในโลกครับกูเคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่มีเมืองไม่เคยมีจั๊มไม่เคยมีใครเจอเหตุการณ์ที่ไม่มี ruzzy ครับ ไม่มีใครทั้งนั้นครับในโลกใบนี้ เพราะ
วันที่
เดอะแบก
ไม่มีวันนี้วันคือวันที่ไม่มีรัฐนะวัน ที่
Thank you for your waiting sound. We would like to invite guests to zone number 3 and our main guest on flight FD 3223 bound for Krabi. Please board gate number 83. Thank you.
วันนี้วันที่ 27 นะครับ เดือนกรกฎาคม เรามีเล่นที่มหาสารคาม เป็นงาน music festival ชื่อปลวกเฟส
ครับผม
แต่ว่าเมื่อคืนนี้พี่รัฐไปโรงพยาบาลมา แล้วก็ได้รับยาฆ่าเชื้อทางเลือด ทางเส้นเขาเรียกว่าทางเส้นเลือดนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถมาทำการแสดงได้ในวันนี้ แน่นอนฮะวันนี้เราอยู่ music festival เรามีมือกีตาร์มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น <laughs> ดูนะฮะก็มีเพื่อนๆอยู่แถวนี้ แต่ก็คงไม่ทันนะฮะ ก็เรามีเขาเรียกว่า Data เป็น sound ของพี่รัฐที่เคยอัดทิ้งไว้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความช่วยเหลือจาก Data ซึ่งพี่รัฐบอกว่าไอ้เหี้ยเอา Data มาวางเขาเล่นไม่เก่งเท่ากู ซึ่งมันเป็นคนเล่นเองด้วยนะ บอกว่าแล้วใครจะเล่นแทนกูได้
signature จริงๆ ตอนแรกติดต่อป๊อปเดอะซันไปพี่ป๊อปเดอะซันเขาไม่ว่าง ก็คือว่าพี่ป๊อปบอกโอ้โหถ้าเพลงพี่รัฐนี่ผมแกะยากเลยผมเนี่ย
เขาบอกเสียมือ
แล้วติดมือพี่โอโอลาเนี่ยคนหนึ่ง
พี่โอโอลาโอ้มึงอ๋อมาอีกมาอีกมาอีก
แต่โทรไม่ติดแกบอกว่าต้องใช้เขียนจดหมายแทนเพราะแกไม่รับโทรศัพท์
ไม่รับ ผมมีคำถามครับทุกคนถ้าอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าถ้าไม่ใช่พี่รัฐเล่นกีตาร์ให้ Tattoo Colour แล้วเนี่ย ใครอยากให้ใครมาเล่นกีตาร์ กับ Tattoo Colour แทนพี่รัฐใครตอบอาจารย์แดงไม่เอานะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าอาจารย์แดงแทนได้อยู่แล้วนะฮะ
กระตุกจิตกระชากใจพอใจมั้งยัง
ว่าก่อนหน้านี้ก็มีคุณทอยมาเล่นด้วยกันแล้วทีหนึ่งเนาะคุณดิมถามคุณดิมดีกว่าถามว่าถ้าไม่ใช่รัฐเนี่ยใครอยากเห็นใครมาเล่นกีตาร์กับ Tattoo Colour
อยากเห็นอาจารย์ร่มไม้ครับ โอเคไหม
ของดี
พี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ไม่ได้ดักเจ้า
มาดูทิลเลเบิร์ดครับทิลเลเบิร์ดคิดว่าวันนี้ไม่มีรัฐจะเป็นไง
ถ้าไม่มีรัฐก็ ไม่ใช่ประเทศครับ เพราะว่าเราเดี๋ยว
ประเทศรัฐบาล รัฐบาลเว้ย
มันเช้าไปสลับมึงใช่ไหมมุงเนี้ยหรือยังไง
ขอไป
ยังไงพี่วิลลี่ว่าไงวิลลี่ว่าไงไม่มีพี่รัฐนี่ไง
ผมนี่ลุ้นแทนพวกพี่มากเลยครับ ผมก็อยากช่วยนะพี่ ช่วยไม่ได้
เดอะแบกของจริง แต่ว่าทำ Data ไปแล้ว แล้วก็ร้องเดี๋ยวเพลงต่างๆนานาเนี่ยให้พี่ตงร้อง
Data สู้พี่รัฐได้
Data มันอัดเองนะอัดเองยังสู้รัฐไม่ได้เลย
ใช่ไหม
เออ
ท้ายที่สุดเราก็เป็นศัตรูของตัวเองนะ แล้วเล่นวันนี้เล่นที่ไหนกันครับร้านไหน
เล่นหลังมึงอ่ะเล่นหลังมึงอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
หรือว่าแต่คนนี้ได้เวลาเฉิดฉาย
คือผมรอพี่อยู่
โอเค
เฉิดฉายแล้วไมโล
เอาไหม
เอาเลย
มาร้องรักแรกพบไหมนะไมโล
อ๋อ เอาไม่ต้องไปเล่นกีตาร์หรอก
เอางี้แต่งตัวเป็นซินเดอเรลล่าแล้วขึ้นไปเต้นให้พี่
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่า
ก็ง่ายนะไม่ต้องร้องด้วยไม่ต้องเล่นด้วย
แต่งเป็นซินเดอเรลล่าแล้วถือรองเท้าแก้วแล้วฮัลโหลฮัลโหลเงี้ย
ไม่ต้องแบบแกะอะไรไม่ร้อง
เอารองเท้าแก้วไง ถ้าไม่เช้าสำหรับคุณโอเคครับเดี๋ยวว่ากันเจอกันเจอกันเจอกันครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติร์ดนะครับร้องเพลงแบบรัฐนะฮะ เติร์ดรู้สึกว่าพี่รัฐเสียงเป็นยังไงบ้างมีเอกลักษณ์มีอะไรยังไงไหม
เสียงเพราะครับใช่ก็ฟังแล้วรู้ว่าเป็นเขา
เซ็กซี่แหมๆหน่อย
ใช่
ลองทำได้ไหมลองสูลอง จริงอันนี้
สเลดจริง
เซ็กซี่อันนี้ไม่เซ็กซี่นี่ต้องเข้าโรงพยาบาลครับต้องเข้าตามพี่รัฐไปเลยนะฮะ แล้วมีบิลลี่ร้องเป็นแบบพี่รัฐได้ไหมฮะลองแบบพี่รัฐยังไงร้องไงแบบ
เล่นยังไม่ได้เลยพี่ผมว่าแต่ผมได้อย่างหนึ่งผมได้อย่างหนึ่งผมได้อย่างหนึ่ง
ทำไง
ผมยืนแบบเขาได้
ลองดูยืนยังไงยืนยังไงยืนยังไง ยืนยังไง แล้วกันนะ
วันคลาสสิกในใจผมรักจริงไม่ได้ปลอมเป็นพลาสติก
นี่คนป่วยนะครับสนุกสนานเลยนะฮะไม่มีมึงคนหนึ่งก็สนุกดีเหมือนกันนะรัฐนะโอเคดูไปเรื่อยๆนะลูกนะเดี๋ยวพ่อพาไปลูก
ณตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้ว คุณคิดว่าสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไง
ฝนตกครับแล้วก็ผมดูว่าวันนี้3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มที่งานเปอร์เซ็นต์ตกสูงมากดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ใช่ตกช่วงตกหนักคือช่วงเราเล่นพอดี4 ทุ่มครึ่ง นั่นคือช่วงพีคของวันนี้ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่างานกลางทุ่งนาด้วย นะครับน่าจะนิดนึงแฉะๆนิดนึงนะครับ
ไม่มีอะไรมากก็ตอนนี้ก็ได้แค่รอดูว่าจะเดินทางไปถึงมหาสารคามถึงเมื่อไหร่กินข้าวปุ๊บปุ๊บรอเล่น มาดูว่าจะได้เล่นไหมหวังว่าอากาศจะเป็นใจนะเงี้ยวเงี้ยวเฮ้
ตอนนี้แวะทานข้าวนะครับก่อนเข้าที่พักนะครับ ก็เป็นร้านโปรดคุณ ruzzy ด้วย ร้านนี้คุณ ruzzy แนะนำมาชื่อร้านบ้านแพงแจ่วฮ้อนนะครับ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ตามสไตล์เดิมครับเน้นเนื้อวัวครับ ก็จะเป็นแจ่วฮ้อน ก้อยหม่ำลาบสุก อะไรประมาณนี้พวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวรออาหารมานะครับ คุณจั๊มมั่นใจไหมครับวันนี้เล่นกับโดยไม่มีคุณ ruzzy
เรื่องได้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมเชื่อใช้
ใช่เพราะนี้นะเอ๊ะนี่จะแบบช่วงโซโล่นี่จะอมน้ำมันพ่นไฟ
แน่นอน
นะเป็นไงนะวันนี้ต้องโซโล่แทนพี่รัฐ
โอ้โหชิลเลย
ชิวๆใช่ไหม
ชิลเลยเพราะอะไรวะ
เพราะอะไร
เปิด Data เปิด Data
เฮ้ยแต่วันนี้เขาบอกว่าคนนี้เขาจะขอโดดเด่นด้วยเพลงจำทำไมด้วยโซโล่เองวันนี้เดี๋ยวยังไงวันนี้ record ไปทั้งโชว์แหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเปิดให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ว่าตอนนี้งาน late ไปแล้วครึ่งชั่วโมงว่าฝนตกนะฮะ
หนักมากนะครับโอเคดูนะครับสีน้ำซุปฮะ
โอ้ยสี
รัฐต้องชอบมากๆนะจริงๆเชื่อไหมกูว่านี่กูบอกว่าเฮ้ยถ้าหมูจะจัดเวทีจัดยังไงคุยกับบินนี่ใช่ไหมก็บอกบินนี่เฮ้ยบินนี่มึงเอาแบบว่าเป็นที่ตรงกลางเป็นที่นั้นตรงนึงแล้วก็เอากีตาร์มาแขวนไว้ไอ้นี่มึงดูแปลกๆปะวะ
ไว้อะไร
พี่ทูบเนี่ยดูแปลกๆปะวะแต่ว่าจริงๆก็เลยบอกว่าวันนี้เราจัดเป็นแบบสามเหลี่ยมก็คือดิมจั๊มอยู่หน้าตรงอยู่หลังแค่นี้แล้วก็ประมาณว่านั่นเอสอยู่ข้างหลังไว้ support วันนี้จะเป็นว่าจะเน้นโชว์จะเน้น talk หน่อยแล้วก็คุณตรงจะรับผิดชอบเพลงรักแรกพบใช่ไหมคุณจั๊มรับผิดชอบท่อน pre-hook supercarcare
เราได้แค่ครึ่งเดียว
เพราะเบสมันยากนะครับ ส่วนที่เหลือก็มีเสียงรัดบ้างเสียงผมบ้างไปกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้จะไม่เล่นเพลงซินเดอเรลล่านะครับ เพราะว่ากูร้องไม่ได้ <laughs> แล้วกูร้องกลัวร้องเนื้อผิดแล้วก็มันไม่ครบกันก็คือมีแค่เพลงเดียวแต่ที่เหลือรักแรกพบเดี๋ยวตรงร้องให้ฟังอ่ะไปรอดูกันนะครับตอนว่าก่อนขึ้นจะเป็นไงแต่วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เพราะ outdoor ด้วยหวังว่าจะได้เล่นนะครับวันนี้โอเคแล้วเจอกันครับชาวปลวกนะครับเย้
นะฮะกำลังออกไปเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้าเอที่จะเดินออกมาโซโล่วันนี้นะครับ
เขาจะโซโล่อย่างไฟลุก ในคราบของชาวร็อกที่รอมานาน ผมอยากเห็นพลังของไฮยีน่าวิลเลจ
โยกูนี่ชื่อนี้นานจัด
เกิดวงก็บอกเลย
จับดีๆนะหมีคนจะเกิดนะวันนี้
กูจะเกิดวันนี้
แต่เน้นเต็มให้เลยวันนี้
น้าเพลงแรที่น้าโดดเด่นนะครับ
จำทำไม
จำทำไม
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันหน้างานครับ
วันนี้มันก็หรรษาของมันนั่นแหละ
สนุกสนานมากมาย
หรรษาเกินไปสักหน่อย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
สบายๆไหมเผาปวดหัวไหม
วันนี้ อาทิตย์นี้สบายๆเพราะทุกอย่างมัน ไม่มีพื้นที่ให้ปวดหัวเยอะเพราะทุกอย่างมันเริ่มเมื่อวานตอนเที่ยงคืนแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไปแล้วนับ1 2 3ว่าต้องทำอะไรอันที่1อันที่2อันที่3จัดการยังไงบ้างอะไรแค่นี้ของวันนี้ไม่หนักเท่าโยโร่แบบสมองหลุดเพราะมันไม่มีคนอื่นได้ไงไม่มีเกสไม่มีอะไรก็เลยแบบไม่ต้องดิวอะไรกับใครเป็นแค่เราอย่างเดียว
ตอนที่ตรงไม่อยู่เราร่าเริงกว่านี้นะ แต่พอแต่ตอนรัฐไม่อยู่เราแบบเราดูเศร้าๆดูหม่นๆนะแต่ตอนตรงไม่อยู่ เดี๋ยวไปย้อนดูเทปได้จริง
จริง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  พวกมึงร่าเริงกันมาก
แต่พอตอนไม่อยู่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเว้ยสู้เว้ยเอาเว้ย
คือตอนดิมไม่อยู่ก็เครียดนะแต่ว่าพอมันมี solution มันก็โอเคอะ
เพราะว่าอย่างใน part เผาอะตอนพี่ดิมมาเครียด เยอะเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันแบบ มันคือเรื่องราวใหม่ๆบางอย่างอะไรก็ไม่รู้คือมันเหมือนมันคุยกับงานมาตลอดเวลาว่าแบบจะสามารถทำอะไรได้บ้างมีการปรึกษาพี่รัฐมีการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเริ่ม deal guest เริ่มอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีช่วงเวลาให้สมองไหลได้เยอะมากประมาณ2วันแต่อันเนี้ยมันไม่มี gap เลยไม่มี gap ให้สมองไหลเลยแล้วมันก็เลยไป
แล้วคิดดูว่าวันนี้คิดดูแล้วนะว่าวันนี้ผม เล่นเสร็จผมขึ้นรถตู้กลับเลยเพราะผมไม่มีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของผมอยู่นานไม่ได้ไม่มีรัฐอยู่นานไม่ได้ต้องกลับรีบกลับไปหาเขาคิดถึง
กลับไปหาใครนะ
กลับไปหารัฐ
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับ
เจอกันเลยจ้า
ตอนนี้ครับเตรียมตัวขึ้นเล่นแล้วครับหลังจากที่เตรียมใจกันมานานแล้ว คือเมื่อเคยมีทุกคนได้มาแล้ววันนี้จะมีครั้งแรกแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่ตื่นเต้นมากเพราะรัฐก็ค่อนข้างจะเป็นเดอะแบกเราวันนี้จะ
ช็อตเด็ดๆก็จะเป็นเขาอะไรเงี้ย
จะร้องแบบรัฐร้องไงนะวันนี้พี่จริง
อันนี้เสียงปัจจุบันรัฐตอนนี้เลย
ตอนนี้นะ
ตอนนี้เลยอยู่บ้านยังไม่ได้โทรไม่อยากไปกวนกลัวเขาหลับอยู่ไง
โทรไปหา โอเคโอเค
ถ้าการว่าโทรไปก็รับไปครับเพื่อน
เฮ้ยพวกมึงได้ได้เว้ยไม่มีกูมึงก็อยู่ได้
น่าจะ
เอาละครับ นี่ถามเติร์ดนี่มีจริงเหรือดิ มีจริง มึงล้อมนะ
เขา
มึงล้อมมาก
บอกเขาหายไปไว
เอาอวยพรพี่รัฐหน่อยอวยพรพี่รัฐหน่อยบิลลี่อวยพรพี่รัฐหน่อย
อวยพรพี่รัฐอวยพรพี่รัฐ
พี่รัฐครับพี่รัฐคือความหวังของวงการดนตรีนะครับพี่รัฐต้องหายนะครับหายไวๆนะครับผมพี่รัฐไม่มีใครเล่นแทนพี่ได้นะครับ Data ยังทำแทนพี่ไม่ได้เลย พี่ต้องหายนะครับพี่รัฐ
นี่นะฮะไม่มีใครทำแทนเขาได้จริงๆครับผมแล้วก็ไม่มีใครทำแบบนี้หรอกครับ ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วเตรียมตัวกันดีกว่าครับไปดูบนเวทีครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไป
ทางนู้นพี่ดิม
ช้าๆจะทำให้ลืมเรื่องที่แล้วมา เรื่องความรักเจ็บช้ำครั้งก่อนสุดท้ายคงต้องยอมแล้วฉันพร้อมจะเดินคนเดียวจากนี้ไป ฝากไปบอกเขาที่
ที่ผ่านไปตรงนั้น เรื่องเธอฝันไป เมื่อวันนี้เธอขอคนใหม่ ฉันต้องยอมเข้าใจ
เธอจะเลือกที่จะไปจะวันไหนยังไง ขอบคุณมากครับ
วันนี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะเห็นว่าอะไรที่แปลกตาออกไปนะครับพระเอกของเราไม่อยู่นะวันนี้ ติดเชื้อไปไหน ก็ มากัน3คนนะครับแล้วก็รวมและเอกด้วยวันนี้ครับก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่รอดูกันนะครับวันนี้ไม่ต้องห่วงครับเพลงรักแรกพบได้ฟังแน่แต่ฟัง แต่ไม่ใช่รักร้องนะครับแต่เป็นคนอื่นร้องนะครับแต่รอดูกันว่าใครร้องนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนเป็นคนด้านประวัติศาสตร์ในโลกใบนี้ที่ดู Tattoo Colour โดยที่ไม่มีruzzyอยู่นะครับ แต่เชื่อเถอะอย่างนี้บ่อยๆเลยกูก็เหนื่อย
แต่ทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิด ทำไมความรักที่เธอ
ดังๆหน่อย
อะไรอะไร
ดังๆหน่อยพวกคุณมีกัน3คนเอง ดังๆ เอาแฟนเก่าเยี่ยๆไปทิ้งน้ำชีทุกคน ส่งเสียงสโลว์เรดี้สุดท้าย สุดยอด
โอเค โอเค ปล่อยเธอสบายจะได้จะฝนจะเช็ดจะล้างให้ฟรีๆให้โอกาสฉันสักทีจะไม่มีใครโอ้
เพราะฉันธรรมดาจะคงไม่เสียเวลาอยากมีเงินมีทองก็ไม่มีวาสนาคงไม่มีปัญญาเพราะว่าเธอคือนางฟ้า คงต้องถึงเวลาฉันจะ supercarcare ก็เอาอย่างนี้ละกันฉันจะทำให้ทุกวันเพื่อเก็บวันละพันเราไม่น่าจะมีสักครั้งขับไปหาเธอ
อ่ะให้กำลังใจผมด้วยนะฮะ
อ่ะ
พยายามทำเต็มที่ที่สุด
ฝากถึงพี่รัฐหน่อยฝากถึงแฟนๆหน่อยคุยๆหน่อย
ก็ ฝากถึงทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนมากอย่างแรกที่ยังรอดูพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฝากบอกพี่รัฐด้วยว่าอย่าป่วยอีกนะไอ้สัตว์
จริงๆจบพวกเราก็จะมีน้องบอสอีกนะครับรอดูน้องบอสอีกรับรองสนุกสนานแน่นอนแต่ว่าวันนี้ฟังน้องตงก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะน้องตงครับมั่นใจแค่ไหนครับน้องตง พวกคุณจะเป็นคนกลุ่มแรกในโลกที่ฟังไอ้ตงร้องรักแรกพบทุกคนไปกันเลย
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน
สุดยอดจริงๆ
รักเธอใช่หรือไม่ จากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใจฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ สุดท้ายก็เข้าใจ ได้พบจึงเข้าใจ
สุดยอด สุดยอด
มีอยู่จริง
ตรงแทททูคัลเลอร์ คิดว่าเอ๊ะมันมีข้อดีอะไรอีกไหมนะที่ ruzzy ไม่อยู่นะครับ ก็ยังมีอีกอันนึง คืนนี้ก็ต้องซื้อเบียร์เพิ่มแค่นั้นแหละ ถ้าอยู่ต้องซื้อเบียร์เพิ่มแน่เลยนะครับต้องมาแย่งเบียร์กูแดกนะครับที่ขอบคุณทุกคนนะครับ ถึงไม่มีพี่รัฐแต่ก็ยังอยู่ในใจเราเสมอนะครับ ไม่ไปไหนเอางี้เปิดโอกาสให้อวยพรหน่อยอวยพรให้รัฐสักหน่อยว่าให้หายดีๆนะครับก็คือพี่รัฐหายไวๆนะใส่กล้องนี้มีกล้องอยู่นะครับเตรียมตัวนะครับ 3 2 1พี่รัฐ พี่รัฐ
เรียบร้อยครับวันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจนะครับจากชาวนัวนะครับที่มาดูวันนี้ถึงแม้ว่าคุณรัฐจะไม่ได้มาแต่ผมขอเสียงให้คุณทุกท่อนเลยนะทุกท่อนที่คุณโซโล่ผีของคุณเนี่ย Data คุณผมก็ขอเสียงให้คุณนะแต่อย่างที่บอกนะดีแล้ววันนี้ไม่ต้องแย่งเบียร์กูแดกนะครับอย่างแรกอย่างที่สองคือโอเคเงินก็หาร3แหละแต่พูดง่ายว่า2อันนี้ก็เปรียบเทียบไม่ได้ถ้าคุณต้องอยู่ในวงนะครับว่าคุณคือ the แบกกลับมาแบกวงต่อนะวงรออยู่นะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกูกินเบียร์แทนให้โอเคนะไม่ต้องห่วงกูฝั่งนี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับคุณจั๊มเสร็จแล้ว
เอาจริงๆนะไม่เหนื่อยเท่าไอ้เฮียขัดไอ้เฮียดิมหรอกยังดีที่แบบว่า flow ของโชว์มันยัง flow ไปตามแบบครรลองได้ง่ายกว่าแต่แค่พอไม่มีไอ้รัฐมันยืนอยู่บนเวทีมันอาจจะเงาๆนิดนึง แต่ว่าถ้าอย่างอีกอย่างที่มันยังโอเคอยู่เพราะว่ามันยังมี sound กีตาร์ไอ้เฮียรัฐอยู่ไงมันอาจจะทอนพลังงานที่ส่งไปหาน้อยลงไปหน่อยแต่ว่ามันก็ยังเล่นได้แต่ไม่จำเป็นอย่าเล่นเลยตรงเนี้ย
จริง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ว่ากูเหนื่อยขึ้นนะเหมือนมันต้องทดแทนอะไรสักอย่างแบบ
มันต้องใช้พลังงาน
บนเวทีมันส่งไปข้างล่าง
มันส่งไปข้างล่างยากอยู่
มันก็ต้อง
เอาก็เล่น4คนก็เล่น4คนมาเกือบทั้งชีวิตอยู่ๆมันเล่น3คนมันก็ประหลาดอ่ะ
ตอนไม่มีกูพวกมึงก็เล่นกันได้นี่
เอาก็อันนั้นมันมี4คนไง
อ๋อ
อันนั้น4คนอันนั้นไม่ใช่3ไงอันนั้นมัน4คน
เห็นไหมมันมีคนแทนกูได้เสมอ
ทุลักทุเลน้อยกว่าที่คิดไว้ ก็ต้องให้เครดิต พ่อหนุ่มนักยอดนักร้องนัก entertainer ของเราที่แบกโชว์แบกคนดูไปจนจบโชว์ได้อ่ะ
นี่ถามคนนี้ดีกว่าถามคนนี้ดีกว่า
เฮ้ย sound en มาพอดี
sound engineer sound engineer ครับ
สนุกดีครับเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยครับผม
เพราะว่าอะไร
นั่งทำ data พี่รัฐครับ
นี่คือคนที่เอาลายกีตาร์พี่รัฐไปวาง
ในหูเป็นไงบ้างครับทุกคน
ในหูดีนะโอเคโอเคดีกว่าไอ้รัฐเล่นจริงอ่ะในหูกูอ่ะ
มันคือ sound คือเวลาไอ้รัฐเล่นสดมันจะมีความแบบมันจะมีความเอาเตอร์แบบสกปรกสกปรกขึ้นมาหน่อยไงนึกภาพนะแต่พอแบบไอ้เนี่ยมันไปเกลี่ยลายมาใช่ไหมมันเกลี่ยให้มันสะอาดเว้ย
มันลายมันสมบูรณ์แหละแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่มีจิตวิญญาณเท่ามันไม่มัน
คือ ลายสมบูรณ์แต่ว่าไม่มัน
ใช่ไหม
ลายมันสมบูรณ์นะแต่มันไม่สนุกเท่า
มันดูไซบอก
เป็นอย่างนั้น
ไซบอกไป ก็ดีครับขอให้อย่าใช้หลายงานเลยครับ
ไม่ต้องอย่าหลายงานงานนี้งานเดียวพอไอ้สัตว์
ต้อนรับคุณรัฐนะครับ กลับมาสู่วงดนตรี Tattoo Colour อีกหนึ่งครั้งนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
หายไปพวกผมใจคอไม่ดีนะฮะเดอะแบกกลับมาแล้วนะครับ คุณ ruzzy นะครับ เป็นยังไงบ้างคุณได้ผ่านอะไรมาบ้างเป็นอะไรมา
ก็ถ้าสรุปแล้วก็สั้นๆก็คือหลักๆก็เป็น ติดเชื้อเกี่ยวกับทางเดินหายใจ หลักก็คือ
อาจจะแบบบัตรลงคอทั่วไปไหมยังไง
มันจะคูณไปหูอื้อมากๆ เจ็บคอมากๆ แล้วก็จะแบบว่ามันจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปเลย เพราะว่าดีที่ไปหาหมอเร็วใช่มันมีคราวที่แล้วที่ไปทัวร์อเมริกา แล้วแบบปล่อยไว้ยาวอ่ะกลับจากอเมริกาปุ๊บอยู่โรงพยาบาล6 วัน 7 วันอะเพราะว่ามันเข้าไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ขนาดนั้น
ก็ไม่เข้าเลือดไม่เข้าปอดจะโชคดีไป แต่ว่าเสียงก็หายแรงไม่มีแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัว
อะไรแบบนั้น
ก็คือเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้ก็ 70%โอเคแล้ว
ร้องเพลงได้ยัง
ร้องเพลงได้แล้ว อาจจะแบบเหมือนคราวที่แล้วอ่ะที่กลับมาแล้วเสียงไม่ค่อยดีแบบมันยังไม่ firm อ่ะแต่เชื่อว่าดีกว่า2-3งานที่ผ่านมา
ที่คุณไม่มาน่ะต้องชมนักร้องคุณนะเขาเดอะแบกนะวันนั้นอ่ะ
ก็คือแบบก็คือเขาก็ร้องแล้วก็แบบ entertain เผื่อข้างหน้าด้วยไง
เขายกมอนิเตอร์ขึ้นพาดบนไหล่แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
อ๋อ
แบกจริง
โอเคโอเค เอ้ยคุณก็ร้องรักแรกพบนี่
ใช่ ใช่
ที่เขาบอกผมบอกว่าเจฟซาเตอร์ต้องเรียกเขาว่าพ่อนะฮะ พ่อแก่พ่อแก่
พ่อตาย
วันนี้ก็คือวันนี้ผมกลับแบบพามาเลี้ยงแบบ รับสู่ขวัญเลย ก็เลยพามากินห่านที่ร้านเดิม มันจะได้แบบว่าโรคภัยได้ห่านหายไป
ร้อน
สดไป
อะไรนะห่านอะไรนะ
ไม่เป็นไรทิ้งไปเลยก็ได้กูก็ไม่ เอาโรคภัยได้ห่านหายไปนี่ไงมาจานใหญ่เลย
อ๋อผมไม่ได้มามือเปล่า ผมกลับมาครั้งทีผมมีปิ๊กมาแจกด้วยทำตอนก่อนป่วยแล้วก็ช่วงป่วยมาส่งพอดี ในลายใหม่ อันนี้ไม่ได้ขายไม่อะไรนะ ทำเล่นแล้วแจกอย่างเดียว น่ารักไหม
ขอด้วย2 อัน
อันนี้ภาษา
เอามึงเซ็นด้วย
สีอะไรอ่ะ
สีอะไร
สีมันคือสีอะไรเนี่ยเรียกสีอะไร
Feta Red สีเดียวกับกีตาร์ผมไง ก็เดี๋ยวไปแจกบนเวทีแล้วก็เดี๋ยวแจกในคลิปนี้ด้วยดีกว่า
อันนี้ไว้แจกไม่มีขาย
ไม่มีขาย
ใช่ไหมโอเค
ครับผม
อันนี้มันคือ N N อ๋อรูปยิ้มรูปอะไรเนี่ยคือรูปอะไรยังไง
คือมันมีชื่อผมมัน R U Z Z
ครับผม
ใช่ไหมก็เลยตัว R อยู่ฝั่งนี้
ครับผม
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เลยเป็นตัว U นี่เป็นจมูก Z Z เป็นตา Y เป็นปากงี้
โอเคครับ
แบบหมาน้อยไง คือคิดนานอะไรเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ ก็ถือว่าอยู่กับกระเป๋าเราได้เลยกระเป๋าฟูมี
ศิลปินระดับโลก
ศิลปินระดับโลกกูรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหน
ลุงโดนไปทาบรัศมีเขาแล้ว
ผมไม่บังอาจแล้วกันเอาว่าผมก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ไปยุ่งกับตัวนั้นดีกว่า
ทานข้าวทานข้าวทานข้าว
โอเคเดี๋ยวไปเช็ค sound ด้วย
ตอนนี้ถึงร้านปาเต้ระยองเรียบร้อยนะครับเฟส ครับผมให้คุณรัฐไงคิดถึงเวทีไหมเห็นกีตาร์เห็นดนตรีแบบนี้
เห็นทีมงานก็รู้สึกชื่นใจเพราะว่าตอนป่วยมันน่าหงุดหงิดมากเลยมันแบบทำอะไรไม่ได้ต้องนอนอยู่ทั้งวันนะฮะอันนี้ก็ได้ออกมาโอเคออกมา <laughs> แค่นี้ก็รู้สึกยิ้มกว้างและดีขึ้น
จะแจกปิ๊ก10 รางวัลนะครับ
ครับ
แนะนำมาว่าให้พี่รัฐทำยังไงให้ไม่ป่วยบ่อยๆบอกมาแล้วกัน10 รางวัล
เช่น
ฝึกฝนกินเหล้าพี่ดิมทุกวันทำให้แข็งแกร่ง
อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผล
หนึ่งเหตุผล
ก็คือ10 เหตุผลที่รู้สึกว่าถูกใจพวกเราที่สุดจัดไปเลยปิ๊กคนหนึ่งอันเดี๋ยวผมจะไปดูที่บ้านว่ามันจะมีภาชนะเหลือไหมแถมภาชนะให้ด้วยอีกเลย
คุณตรงมีไหมให้เขาดูแลสุขภาพยังไงต้องฝากให้เขาดูแลยังไง
พอมึงเริ่มป่วยมึงรีบไปหาหมออย่ารอสัก2 วัน
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
คนนี้คนดื้อไม่ชอบไปหาหมอ
หมอไม่มาหากู
พี่จั๊มมีอะไรนะพี่รันไหม
นอนเยอะๆดินอนให้มันพอก่อน ทำงานนั่งเยอะอยู่แล้ว overload มันก็เป็นอย่างนี้
โอเคครับทุกคนแล้วยังไงเจอกันครับวันนี้พร้อมที่จะเจอแฟนคลับทุกท่านแล้วเนาะ
โอเคก็เดี๋ยวฝากดู vlog ต่อไป vlog คอนเสิร์ตอิงเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาพร้อมขึ้นเล่น คือผมว่าไม่ใช่แค่หน้าตาพี่ที่ดูสดใสนะเพื่อนๆ3 คนก็ดูสดใสกว่าวันนั้น
เรียกพี่รัฐขึ้นไปแล้ว ปิ้ง เอาเรื่องเอาใช้
ผมบอกเลยหน้าตา3 คนหลังเวทีวันนั้นคือมีแต่ความกังวลในแววตา
สายตาต้องแรก
เพราะว่าฝนมันตกใช่ไหม ฝนมันตกด้วย
ฝนมันตกด้วย